เหตุการณ์น้ำในครั้งนี้มันสร้างความเดือดร้อนผลกระทบอะไรให้เราบ้าง
ก็คือตอนนี้นะคะคือน้ำมันท่วมขังมาประมาณสอง สองเดือนแล้วอะค่ะก็เราอะมีปัญหาเรื่องที่ว่าเราต้องเลี้ยงเลี้ยงน้องหลายตัวนะคะร่วมประมาณสิบแปดชีวิตจะมีไก่นะคะแล้วก็เป็ด แล้วก็มีนกมีกระต่ายอะค่ะที่เราจะต้องยกสูงขึ้นเราห่วงตรงนี้มากกว่า
อืม
นะคะแล้วก็การเดินทางที่เราจะต้องออกไปข้างนอกถ้ามันสูงสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยแต่ตรงข้างนอกมันก็จะท่วมด้วยอะค่ะก็จะลำบากนิดนึง
แล้วการเดินทางอะไรแล้วเวลาเรื่องค่าใช้จ่ายรายได้เราสูญหายไปบ้างไหมหลังจากเกิดเหตุน้ำท่วมขึ้น
ค่ะ ก็มันก็จะมีรายค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นนะคะจะต้องมา มีปลาเพิ่มเข้ามา
ปลา
<laughs> ปลาเข้ามาค่ะเราก็จะต้อง
เขามาเองใช่ไหมปลาอ๋อ
เขามาเขามาเองอะค่ะแล้วก็เราก็ต้องดูแลเขาอะค่ะให้เขาให้เขาได้กินได้ได้ได้อยู่อย่างเงี้ยค่ะคนจนกว่าน้ำมันจะลดนะคะเขาอุตส่าห์มาเข้ามาหาเราอย่างนี้เราก็
อืม
เห็นใจเขานะคะ
แล้วเราอยากจะฝากอะไรถึงคนที่เขากำลังประสบปัญหาน้ำท่วมอยู่ตอนนี้ให้เขามีกำลังใจหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็คือทุกคนนะคะมันก็มีปัญหามีประสบกันหมดนะคะแต่ว่าขอให้ทุกคนต้องสู้นะคะแล้วก็เดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสู้ๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ว่า